สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง MISTER A วันนี้เรามีแอพพลิเคชันหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำกันนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้านี้นะคะ ให้เรากดเข้าสู่ระบบค่ะ จะเป็นการเข้าสู่ระบบด้วยระบบ Google นะคะ ให้เรากดเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราเลือกบัญชีเพื่อใช้เข้าสู่ระบบนะคะ ค่ะ เราก็จะได้เพชรบวกเพิ่มมา 50 เพชรนะคะสำหรับรางวัลผู้ใช้งานใหม่เนาะ กดปิดออกไปก่อนนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ 50 เพชรเนาะ ให้เพื่อนๆทุกคนทำการกรอกรหัสอ้างอิงเพื่อรับ 30 เพชรนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆทุกคนกรอกรหัสนี้นะคะ รหัส 46515199 จากนั้นให้เพื่อนทุกคนกดส่งนะคะ ก็จะรับเพชรฟรีๆไปเลย 30 เพชรค่ะ โอเคค่ะ มาดูนะคะ ดูที่ด้านซ้ายมือนะคะ ตั๋วเนาะ ก็คือเรามี 20 ตั๋วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็จะมีการรับตั๋วนะคะ จะเป็นการดูวิดีโอค่ะ เพื่อรับตั๋ว ค่ะ เมื่อดูจบเนาะ ให้เรากดปิดออกไปค่ะ ถ้าเราต้องการได้ตั๋วเพิ่มให้เรากดดูวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้ตั๋วเราก็มี 21 ตั๋วแล้วนะคะ ตั๋วจะใช้ในการเล่นเกมนะคะ จะเป็นการต่อคล้ายๆเป็นจิ๊กซอว์นะคะ ให้เราเลือกเนาะ อันนี้เราก็ทำถูกนะคะ ให้เรากดต่อไปค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อบวกเพิ่มเนาะ เราจะได้เพชรค่ะ ทำการต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้รางวัลค่ะ ค่ะสำหรับอีกหนึ่งวิธีในการหาเพชรเนาะ คือการเช็คอินนะคะ ให้เราเข้ามาที่ข้อเสนองานค่ะ จากนั้นกดอันที่2ไปเลยค่ะ กดที่เช็คอินค่ะ จากนั้นเราก็กดโอเคเช็คอินเลยนะคะ เราก็จะสะสมเนาะ แล้วค่อยแลกออกไปเป็นเพชรนะคะ จะมีตัวขึ้นให้แลกนะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดเนาะ เราก็ทำการสะสมไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ มาดูที่ตรงเชิญเพื่อนนะคะ เราสามารถแชร์รหัสของเราไปให้เพื่อนได้นะคะ จะทิ้งรหัสเชิญกับลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถกดโหลดมาเล่นได้ค่ะ ดูตรงข้างล่างนะคะ กระดานผู้นำเนาะ ก็จะเป็นจำนวนเพื่อนๆของเราแต่ละคนนะคะ ในวันนี้เนาะ ผู้ที่ใช้ระบบเหมือนเราค่ะ มาดูที่ตรงถอนนะคะ ดูข้างบนเนาะ กดรูปกระเป๋าตังค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นการถอนเข้า True Money Wallet ค่ะ มีตั้งแต่ 10 บาท 20 บาท 50 บาท 200 บาท แล้วก็ 500 บาทค่ะ ให้เราทำการสะสมเพชรไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ